สวัสดีครับผมนายชัยวัฒน์ชัยน้อยและผู้ช่วยของผม
ศิริศักดิ์คำจันทร์ครับ
ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่น้องทุกคนมาเรียนรู้การประกอบคอมพิวเตอร์เบื้องต้นกันนะครับการประกอบคอมพิวเตอร์เบื้องต้นสามารถทำได้แต่ประถมมัธยมต้นมัธยมปลายและผู้ที่สนใจนะครับผมนะการประกอบคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ที่ต้องมีดังต่อไปนี้นะครับ การประกอบคอมพิวเตอร์อันดับแรกนะครับต้องเอา CPU ไปใส่ที่เมนบอร์ดหรือว่าซ็อกเก็ตนะครับผมฮะ เมื่อใส่เสร็จแล้วให้เราเอาซิลิโคนนะครับผมมาปาดเป็นตัว X นะครับผมหรือจะเป็นแบบอื่นก็ได้แต่อย่าเยอะเกินไปครับผมไม่งั้นมันจะล้นจากซิงค์พัดลมครับผม เมื่อใส่เสร็จแล้วให้เรานำซิงค์พัดลมนะครับมาใส่ตรงที่ CPU นะครับ ต่อไปเราจะมาเสียบสายพัดลมนะครับผมครับเสียบตรงนี้ แรมที่เราใช้ครับผมเป็นทางด้านแรมของ DDR3 2 GB นะครับผมฮะใส่ดีๆนะครับดูตรงที่แง่งตรงนี้ ใส่ช่องสีฟ้ากันนะครับผมแล้วกดพร้อมกัน มีเสียงดังแต๊บครับผมบางเครื่องจะไม่มีครับผมแต่จะกดลงได้พอดีต่อไปเราจะเริ่มเอาเมนบอร์ดมาใส่ในที่เคสสีเขียวด้านหลังเรานะครับครับเริ่มกันเลยผู้ช่วยครับเอามาให้หน่อยครับ ต่อมาทำการใส่ backplate นะครับผมนะจับดีๆนะครับผมระวังบาดมือกันด้วยครับผม หลังจากนั้นให้เราทำการใส่เมนบอร์ดกันนะครับผมนะฮะให้เราทำการเอาเข้าไปผมดันเข้าไป ต่อมาทำการขันน็อตกันนะครับ เริ่มกันเลย ต่อมาผมจะทำการใส่ power supply ครับผมนะ power supply เป็นตัวจ่ายไฟของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั้งหมดครับผมไม่ว่าจะเป็นแรมเมนบอร์ด CPU ซิงค์พัดลมใส่ครับผม ต่อมาผมจะทำการใส่ที่เก็บข้อมูลนะครับผมที่เก็บข้อมูลมี3แบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็น M2 SSD และ HDD นะครับผมหรือเรียกว่า hard disk นั่นเองที่เราใช้ครับผมเป็นหน้าของ hard disk นะครับผม hard disk มีข้อดีของมันก็คือราคาถูกและที่เก็บข้อมูลได้เยอะมากครับผมแต่การประมวลผลในการวิ่งของ hard disk นั้นช้ามากครับผมถ้าเทียบกับแล้วทั้งสองอันไม่ว่าจะเป็น SSD หรือ M2 ครับผมเริ่มใส่กันเลย เอาละครับผมต่อมาเราจะทำการใส่สายไฟเลี้ยงคอมพิวเตอร์นะครับผมนะ ไอ้ตัวนี้คือสาย 24 pin นะครับผมสำหรับใส่ไฟเลี้ยงคอมพิวเตอร์นะครับผมนะ แล้วก็อีกตัวนะครับเป็นตัว 4 pin นะครับผมสำหรับการเลี้ยง CPU ครับผม ต่อมาจะเป็นสาย SATA นะครับผมจะเป็นสายส่งข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อมาจะเสียบไฟเลี้ยงกันนะไฟเลี้ยงจะเป็นแบบนี้นะครับผม ต่อมาจะทำการเก็บสายครับผมเพื่อไม่ให้พัดลมไปปั่นสายไฟครับผมเพื่อความปลอดภัยครับผม ต่อมาจะเป็นการใส่สายสวิตช์นะเราจะดูยังไงครับผมว่าเป็นสายสวิตช์นะครับผมให้เราดูที่เมนบอร์ดครับมันจะเขียนคำเล็กๆว่า power นะครับผม ประมาณนี้ครับผม ต่อมาจะเป็นการทดสอบการประกอบโดยการเสียบไฟที่ power supply และเปิดเครื่อง ถ้าพัดลมหมุนถือว่าใช้งานได้ครับผมหากจะให้เสร็จสมบูรณ์เครื่องจะต้องไปลง Windows ถึงจะเสร็จสมบูรณ์นะครับผมชัยวัฒน์ชัยน้อยและ
ศิริศักดิ์คำจันทร์ครับ
ขอจบการประกอบคอมพิวเตอร์นี้ ขอบคุณครับ